เคยท้อแท้กันไหมคะ หลายๆคนครูยุ้ยคิดว่าทุกคนน่าจะเคยท้อแท้นะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ นำเคล็ดลับและก็นำความสุขมาแบ่งปันให้ฟังนะคะ ครูยุ้ยได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปดูคลิปของครูเมย์นะคะ แล้วก็เจ้าของแบรนด์อีฟนะคะ ครูเมย์ได้โพสต์ว่าได้ทำคลิปวิดีโอนะคะ ทั้งหมด สี่สิบสาม วิดีโอนะคะ ไปอัดที่สตูดิโอถือว่าเป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ได้ไปดูแบรนด์อีฟนะคะ บอกว่าคิดคอนเทนต์เอง ทำคอนเทนต์เอง พาดหัวข้อเองทั้งหมดทุกอย่างนะคะ ในเฉพาะแบบล่างของใน TikTok นะคะ สองร้อย วิดีโอค่ะ และยังมีในมือถืออีกนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วิดีโอ สุดยอดมากๆค่ะ ต้องตบมือให้กับความสำเร็จเจ้าของแบรนด์ในการเป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์หรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ฟังให้จบก่อนนะทุกคน ซึ่งครูยุ้ยกำลังจะบอกว่าความท้อแท้ที่เราตั้งใจได้หนึ่งคลิปสองคลิป ให้ลงมือทำต่อไป สิ่งที่ครูยุ้ยมาอ้างอิงในวันนี้นะคะ ทั้งบุคคลหลายๆท่านที่อาจจะทำอยู่ แต่เผอิญว่าครูยุ้ยได้ไปเห็นคลิป ซึ่งอยากจะบอกว่าสองท่านนี้เป็นต้นแบบและอีกหลายๆท่านที่ครูยุ้ยอาจจะยังไม่ได้ไปสำรวจหรือไปดูมานะคะ อยากจะบอกว่าทุกๆคนเก่งมากเลยค่ะ ในขณะที่เรากำลังท้อแท้ใจมีหลายคนนะคะ พยายามลงมือทำแล้วลงมือทำอีกนะคะ ในการสร้างคอนเทนต์ เพื่อเราไม่รู้หรอกค่ะว่าคลิปวิดีโออันไหนของเรานะคะ มันจะนำพาให้เราสู่ความปัง แต่การลงมือทำไม่เคยหยุดยั้งและก็ไม่เคยโกหกเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกสิ่งขบวนการแม้แต่การยังไม่ได้อาบน้ำยังเป็นชุดอยู่บ้านทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หรือมีแนวทางในการแบ่งปันอยู่ตลอดต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้นะคะ ตัวครูยุ้ยเองเราคิดว่าเราทำมากพอแล้วนะคะ ยังมีคนที่เก่งนะคะ แต่อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบนะ ถ้าทำได้สองก็ให้พึงพอใจ ดื่มด่ำว่าฉันโคตรยอดเยี่ยม ฉันโคตรเก่งนะคะ แต่ถ้าใครทำได้ห้าได้สิบได้ยี่สิบสามสิบนะคะ ถือว่าคุณก็เก่งนะคะ รักษาระดับ standard ของคุณแบบนี้ให้ยาวนานและยอดเยี่ยมในทุกๆวันนะคะ ไม่ใช่ว่าได้วันละสองแล้วลดลงนะคะ เอ่อ เหลือวันละหนึ่งนะคะ ให้พยายามพัฒนาตัวเองไปต่อเรื่อยๆนะคะ และภูมิใจไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร แต่เอาต้นแบบของความสำเร็จว่ามีอีกหลายๆคนที่เขาลงมือทำแบบไม่หยุดไม่หย่อนและก็คิดหาแนวทางสู่ความสำเร็จเสมอนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูยุ้ยด้วยนะคะ